สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามนะทางช่อง YouTube และก็ Facebook นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปให้ความรู้นะถือว่าเป็นคลิปให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเกี่ยวกับ ขายที่ขายทางนะเขาเรียกว่าขายที่ดินนั่นแหละนะครับ ขายที่ดินขายอาคารนะนะครับ ทีนี้ประเด็นของเรานะครับที่จะดูเนี่ยก็คือหนึ่งเวลาคนจะขายที่ขายทางอะไรก็ตามนะครับลายมือต้องบอกความโชคดีหรือความดีใจด้วยนะว่า มันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับและวิธีการดูเนี่ยสำหรับหมอดูที่กำลังศึกษาอยู่บางท่านนะใช้ว่าบางท่านที่กำลังศึกษาหรือ ท่านที่เก่งแล้วก็ต้องขออภัยนะในส่วนนี้เป็นการที่ ผมจะพูดให้ถึงเรื่องของให้ความรู้สำหรับท่านที่ยังไม่รู้เท่านั้นเองนะตัวนี้นะครับหรือว่าจะเกิดยังไงไปขัดแย้งในความคิดของท่านท่านนะครับก็ถือว่าให้มองเป็นอีกศาสตร์หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนะครับไปที่ลายมือได้เลยนะตัวนี้นะครับ ฉะนั้นการดูนะครับของระบบเมทริกซ์นะครับคำว่าระบบเมทริกซ์เนี่ยของเราคือการวัดเอานะการหาจุดอายุเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับผมจะอธิบายเรื่องของตำราอื่นก่อนนะ ถ้าตำราอื่นๆส่วนมากถ้าเกิดมองหาความโชคดีการขายที่ขายทางส่วนมากจะมองกันที่เนินนี้ครับ นะสองเนินนี้นะครับคือเรื่องของเครดิตเรื่องของบารมีเรื่องของการได้ทรัพย์ได้เงินจะส่วนมากจะมองที่เนินนี้นะหนึ่งเรื่องนะครับแล้วจะต้องมีจุดแดงๆส่วนมากนะครับก็จะมีแดงๆเกิดขึ้นโดยไม่ทับเส้นครับอาจจะขึ้นตรงนี้นะ นะครับนี่คือในส่วนเรื่องของการโชคดีบางทีบางท่านนะครับอาจจะขึ้นเนินนี้ หรือจะขึ้นเนินติดต่อเจรจาค้าขายก็ได้แล้วแต่นะอันนี้คือตำราอื่นๆนะนะครับพูดถึงว่าตำราอื่นๆนะจะจะมองกันแบบนี้นะครับ ส่วนต่อมาครับ ระบบเมทริกซ์ของเราไม่ได้ใช้แบบนี้นะระบบเมทริกซ์เราจะใช้เครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายโชคดีครับยกตัวอย่างในลายมือนี้อ่าให้ดูใกล้ๆแล้วกัน ยกตัวอย่างในลายมือนี้เครื่องหมายโชคดีมีอะไรบ้างเราจะใช้เครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมาย victory คือเครื่องหมายเอ่อถ้าเป็นเครื่องหมายโชคดีแบบโดดๆเลยจะเป็นแบบนี้ยกตัวอย่างนะนะครับตัว Y เป็นแบบนี้ครับนี่ขึ้นแบบนี้เลย นี่อันนี้ถือว่าแบบฟลุกๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะเครื่องหมายที่เป็นโชคดีแบบนี้ยกตัวอย่างนะนี่คือจุดโชคดีแรกนะครับดูนะนี่คือจุดที่เป็นตัว V เราต้องการหาตัวที่เป็นเครื่องหมายตัว V มันจะ V ยังไงก็แล้วแต่จะเอียงจะนอนไปด้านไหนก็แล้วแต่เราถือว่านี่คือเครื่องหมายโชคดี แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายที่ตั้งตรงๆแบบนี้ก็เหมือนว่ามันจะได้เต็มหน่อย นะครับแต่ถ้าเป็นแบบขึ้นมาแล้วแตกง่ามโดยไม่มีอะไรเส้นนี้ตัดก็คือเดี๋ยวว่ามันจะได้จากการฟลุกๆแต่ถ้าเกิดมันได้กันตัดกันแบบนี้เส้นไขว้ไปไขว้มาแล้วเกิดเครื่องหมายโชคดีแบบนี้เขาจะได้จากการลงทุนนะครับอ่าฉะนั้นว่าบางทีเขาเรียกว่าซื้อที่ซื้อทางมาต้องการขายเก็งกำไรไว้หลายปีนะครับแต่ยังไม่ได้สักทีนะนะครับจะเป็นแบบนี้ต่อมาครับเครื่องหมายที่ไม่ดีบ้างนะครับเครื่องหมายที่เป็นลักษณะที่เป็นตัว A ยกตัวอย่างครับเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นต่อกันนะแบบนี้ครับนี่มันจะเป็นเส้นคว่ำแบบนี้ยังไม่สำเร็จนะครับยังไม่สำเร็จนะเส้นแบบนี้ครับเส้นวาสนาแนววาสนาวิ่งชนเส้นสมองที่เป็นตัว A แบบนี้ก็ยังไม่สำเร็จแต่เครื่องหมายที่สำเร็จจุดที่สองคือเครื่องหมายนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับเครื่องหมายแบบนี้เป็นเครื่องหมายสำเร็จนะครับแต่ถ้าเกิดบางหลายตำราก็อาจจะมองเป็นเส้นอุปสรรคแต่ย้ำนะครับนี่คือระบบเมทริกเราใช้เครื่องหมายแบบนี้เป็นเครื่องหมายโชคดี แต่ทีนี้เขาบอกว่า บางทีบางท่านเนี่ยลายมือเป็นมีแบบนี้นะมันมีแบบนี้อยู่นะถือว่าแบบนี้เอ้าอย่างนี้ฉันก็โชคดีสินะครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะ สมมติว่าคนอายุสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ยกตัวอย่างนะซึ่งนะครับระบบเมทริกเราจะมีการวัดนั่นเองครับเมทริกย่อมาจากการวัดเราวัดยังไง ดูนะ เราจะมีลักษณะของการวัดเราต้องการวัดแบบนี้ครับอันนี้คือวัดแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือละเอียด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะย้ายคำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือการวัด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะวัดแบบนี้ เมื่อวัดแบบนี้เราก็จะมีการตีเส้นนะยกตัวอย่างก่อนนะครับการตีเส้นหาเนี่ยเราก็จะตีเส้นเดี๋ยวย่อภาพกันนิดหนึ่งนะครับอาจจะไม่มองเห็นนะ นะครับการตีเส้นหาจุดอายุเนี่ยนะครับมันก็จะตีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับไขว้กันไปไขว้กันมานะครับสูตรการวัดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะหาดูซิว่าไอ้ซี่มันตัดเนี่ยช่วงนี้มันอายุเท่าไหร่เห็นไหมครับเอ่อมันอายุเท่าไหร่นะแล้วขึ้นจากบนลงล่างล่างลงบนนี่คือสูตรการวัดนะครับซึ่งนี้ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่ยากนิดหนึ่งสำหรับท่านที่ศึกษานะครับแต่ถ้าเกิด นักศึกษาที่มาเรียนที่นี่นะครับเป็นแบบนี้ก็ต้องเรียนกันเป็นวันเลยนะครับใช้ว่าเก้าชั่วโมงนี่คิดเรื่องของตัวนี้อยู่จนคล่องนะครับนะเข้าใจนะนี่คือในส่วนเรื่องของการวัดจุดอายุเราวัดแบบนี้ซึ่งเมื่อกี้เราจะวัดจากสร้อยข้อมือขึ้นมาจากนะครับแล้วก็มาตีเส้นไขว้ไปไขว้มาแบบนี้จนได้เส้นใดเส้นหนึ่งที่นะครับเป็นเส้น จุดอายุนั่นเองครับนี่เราจะหาจุดนี้แหละนะครับว่ามันไขว้ไปตรงไหนบ้างเห็นไหมครับเมื่อได้เป็นเส้นพระเอกแล้วเราก็จะเลื่อนเส้นหานะครับเราจะเลื่อนแบบนี้ฉะนั้นนะครับ น้องๆนะครับ ศิษย์รุ่นน้องนะครับไม่ใช่น้องๆสิพูดผิดนะศิษย์รุ่นน้องนะครับถ้าสนใจเรื่องของการเรียนมาเรียนซ้ำนะครับยกตัวอย่างนะถ้าเกิดคุณไปเคยไปเรียนมาแล้วแต่ยังไม่เข้าใจนะครับสามารถมาเรียนที่นี่ได้นะครับแต่ไม่ใช่เรียนฟรีนะฮะนะครับก็เรียนเข้าโหมดเรื่องของการเรียนนะครับรูปแบบเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะครับอ้าวทีนี้เมื่อรู้นะครับอธิบายคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้กลับไปที่ลายมือเหมือนเดิมครับ อ่านี่วัดแบบนี้นะยกตัวอย่างนะเราจะเริ่มต้นที่วัดแบบนี้นี่คือละเอียด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะวัดแบบนี้นะ ต่อมาครับทีนี้เรากลับมาที่จุดอ่าเมื่อกี้บ้าง ฉะนั้นเส้นนี้เนี่ยถ้าเกิดวัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ เส้นนี้จุดโชคดีของเขา นี่สมมติก่อนนี่คือเครื่องหมายที่มันเป็นแบบนี้มันเป็นเครื่องหมายโชคดี เห็นไหมมันเป็นแบบนี้นะนายกตัวอย่างก่อนมันเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดดูกะด้วยสายตานะครับที่มันไม่ได้วัดเนี่ยตรงนี้อายุน่าจะอยู่ราวๆนะครับ ตรงนี้ถ้ากะไปก็นะน่าจะอยู่ประมาณที่สักสี่สิบห้า สี่สิบหกประมาณนี้นะนี่คือสี่สิบห้า สี่สิบหกอยู่ประมาณนี้ฉะนั้นตรงนี้ถ้ากะไม่ผิดนะครับที่ใกล้เคียงมากๆน่าจะเป็น สี่สิบสองนะประมาณนี้นะครับสี่สิบสองนะครับประมาณนี้บางทีบางท่านเนี่ยอาจารย์ไอ้สี่สิบกว่าๆมันเลยตรงนี้แล้วนะไม่ใช่นะครับบางทีรุ่นสอบฝากนิดหนึ่งนะสำหรับรุ่นที่บางทีบางท่านกำลังศึกษาอยู่เนี่ย เส้นจิตใจต้องดูเส้นจิตใจเขาด้วยว่าเขาดันต่ำหรือดันสูงนะครับไม่ใช่ไปยืนจิตใจตัวนี้บรรทัดฐานเป็นสี่สิบปีนะนะครับตัวนี้จะเป็นที่จะเจอมาบางทีสี่ห้าก็มีนะครับอยู่ที่เนินบารมีเขาแคบหรือกว้างนั่นเองนะครับฝากไว้นิดหนึ่งสำหรับท่านที่ดูเป็นนะตรงนี้นะครับแต่อาจจะยังมัดไม่เป็นนะฉะนั้นอันดับแรกที่เราหาคือเครื่องหมาย victory นะได้แล้วครับนี่เครื่องหมายแบบนี้เห็นไหมวัดขึ้นมาตรงนี้การวัดของเรานะครับและจุดอายุของเขามันจะเริ่มจากด้านล่างขึ้นมานะยกตัวอย่างนะครับอายุประมาณที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองขึ้นมาเรื่อยๆครับถ้าเกิดอยู่ช่วงนี้ล่ะมันทำไมมันยังขายไม่ได้นะถ้าเป็นอยู่ลักษณะแบบขายไม่ได้เพราะอะไรเพราะเครื่องหมายที่เขามาทับเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายลักษณะตัว หันหัวลงคือตัว เอ ครับหรือวีความอะไรครับแบบนี้มันยังไม่สำเร็จแบบนี้ยังไม่สำเร็จ <laughs> นะครับยังปวดหัวอยู่หรือบางทีก็เอ้าอาจารย์มันก็มีเส้นที่เป็นเครื่องหมายโชคดีแล้วนี่ยกตัวอย่างนะเออเนี่ยมันแบบนี้แต่อย่าลืมนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเครื่องหมายระนาบแบบใกล้เคียงแบบนี้ถึงจะมีเครื่องหมายที่เป็นโชคดีนะเดี๋ยวเอาภาพใกล้ๆครับ ถึงจะมีเครื่องหมายที่เป็นโชคดีแต่มันมีลักษณะของเครื่องหมายที่เป็นตัว เอ มาตัดนะครับแบบนี้เครียดก่อนแล้วก็มีเส้นตัดแบบนี้เขาเรียกว่าตรงนั้น มันเป็นลักษณะราคาที่ไม่โดนใจใช่นะครับตัวนี้มีการซื้อแน่นอนนะครับคนติดต่อมาซื้อแต่ราคาอันราคาอันนั้น มันไม่โดนใจเรา นะคือไม่อยากขายภาษาชาวบ้านคือไม่อยากขายจำเครื่องหมายจุดนี้ให้ดีนะตรงเครื่องหมายนี้นะครับนี่คือมือขวาฉะนั้นมือขวาคือมือเกี่ยวกับข้องกับเรื่องของการไปรับเงินเท่านั้นนะครับการไปรับเงินคือการขายนะแต่มือซ้ายมันจะอยู่ในแบงค์หรือไม่อยู่ในแบงค์นะมันอยู่ที่มือซ้ายล่ะนะครับถ้าเกิดมือซ้ายไม่เกิดเครื่องหมายโชคดีก็แสดงว่าลายมือนี้ขายได้แต่หนี้สินคุณต้องใช้ตัวใหญ่คือมันก็เลยไม่เข้ามือมันก็จะขายได้เอาให้คนอื่นนะเข้าใจนะนะครับนี่คือการวัดฉะนั้นการที่จะรู้จริงว่ามันขายได้หรือไม่ได้ต้องมีเส้นนี้โดยชัดเจนฉะนั้นถ้าเกิดสีแดงนี้ต่ำลงมานิดนึงนะครับเนี่ยสมมติสีแดงอยู่ระยะนี้แสดงว่าตอนนี้ก็ยังขายไม่ได้เห็นไหมครับฉะนั้นก็ต้องรอระยะเวลาอีกหนึ่งปีหรือ หกเจ็ด เดือนขึ้นไปถึงจะเริ่มขายได้ฉะนั้นลายมือนี้จุดนี้ด้านบนนะครับเริ่มดีแล้วนะครับเริ่มดีแล้วนะนะครับยกตัวอย่างนะครับทีนี้ไปดูที่มือขวาไอ้มือซ้ายบ้าง ระนาบของมือซ้ายเนี่ยนะเดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง เอาละเมื่อกี้ที่กะดูอ้าวเห็นไหม มือซ้ายเขาจะมีเครื่องหมายที่เป็นลักษณะอยู่ใกล้เคียงกับอันเมื่อกี้คือเครื่องหมายตัวนี้ครับ นี่แล้วแนวเส้นวาสนาตัวนี้ถือว่าเส้นวาสนานะเขากำลังจะพุ่งไปด้านบนนะครับแล้วแนวนี้ก็มีอีกเส้นหนึ่งครับเส้นนี้มีอีกเส้นหนึ่งนะเข้าใจนะครับเขามีอีกเส้นหนึ่งแสดงว่าเส้นนี้ถ้าเกิดวัดด้วยระบบไปที่เข้ามาก็จะอยู่ตรงประมาณนี้ครับเราขีดเออบางทีบางท่านอาจารย์เอียงไปหรือเปล่าเออเคยโดนทักนะผมนะครับไอเอียงไปไหมเมาเหล้าไหมขณะนี้ตอนขีดเส้นเนี่ยนะฉะนั้นการขีดเส้นแหละไม่โดนใจนะครับเทคนิคใครเทคนิคมันนะแต่ของผมถือว่ามันแม่นแบบนี้ผมก็ขีดแบบนี้แหละนะครับบางทีบางท่านอยากให้ผมขีดแบบนี้ก็มีอยากให้ขวางไปแบบเนี้ยนะครับเออเขาบอกว่าไปตามข้อนิ้วกลางไม่ดีกว่าเหรออย่างเงี้ยนะครับแต่ของผมถือว่าของผมใช้ลักษณะแบบนี้ครับมันถือว่าฉะนั้นตำราเดียวกันนะครับแต่ความเชี่ยวชาญแต่ละท่านไม่เหมือนกันถึงบอกว่าหมอดูครูคนเดียวกันนะครับตำราเดียวกันแต่ความแม่นยำไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นอยู่ที่ว่าตัวเราจะไปบางทีท่านอาจจะ วัดถูกกับผมก็ได้หรือเก่งกับผมก็ได้นะครับมันมันเป็นไปได้หมดล่ะนะครับไม่ว่ากันนะแต่ทีนี้ผมก็ถนัดแบบนี้นะครับผมก็พูดเรื่องของการที่คนอื่นเผื่อเวลาคอมเมนต์มาก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละนะครับที่เห็นนะครับเครื่องหมายโชคดีเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้แสดงว่านี่คือจุดเครื่องหมายโชคดีที่เขาตรงกันทั้งซ้ายทั้งขวาแสดงว่าการขายที่ขายทางของเขาในมือขวาคือการติดต่อ connection เขาจะได้เงินนะครับค่อนข้างที่จะเหลือใช้คำว่าค่อนข้างที่จะเหลือทำไมถึงเหลือเพราะมือซ้ายมันเกิดเครื่องหมายโชคดีด้วยนะครับเออบางทีบางท่านก็อาจจะบอกอาจารย์จะขายที่ขายทางดูมือซ้ายอย่างเดียวก็พอนะครับอันนั้นแล้วแต่ศาสตร์ของแต่แล้วแต่ท่านนะแต่ผมใช้ขวาด้วยเพราะมันต้องไปติดต่อกับคนอื่นครับแบบนี้คือเส้นที่มันพอใจจากคนอื่นการให้ราคานะครับ เอาทีนี้ต่อมาตำราเดียวยังไม่พอละเอาเห็นแล้วนะครับว่าเครื่องหมายโชคดีละคุณมีเครดิตในการขายละทีนี้สำคัญตำราที่สองครับเราจะใช้ ตารางที่เป็น เลขเจ็ดตัวผมใช้คัมภีร์สัตตเลขของอาจารย์ธนกรนะครับซึ่งมีความแม่นยำมากๆนะใช้คำว่าเช่นกันนะครับสองตำรานี้นะครับเอ่อตำราเมทริกของอาจารย์พัชนีหรือบรมอาจารย์ของท่านที่เรียนมาก็คืออาจารย์สมบัติรูปประดิษฐ์ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับแต่ก็คงการการแยกแยะระดับอาจารย์ผมก็ไม่รู้ล่ะทำไมถึงแตกกันออกมาเป็นสองสองสองสาขาก็ไม่รู้ล่ะนะครับทีนี้ผมพูดถึงว่าการวัดมือเราใช้แบบนี้อ้าวทีนี้ต่อมาครับ เรื่องของเอาวันหนึ่งดีก็ไปร่วมฉะนั้นสำคัญทีนี้ตารางนี้แหละนะครับสิ่งที่เราจะดูที่ว่าขายที่ขายทางเขาดูตรงไหนนะครับฉะนั้นอันดับแรกครับขายที่สิ่งที่เราจะต้องการคืออะไรเงินคนขายที่ขายมันก็ต้องการเงินถูกนะฉะนั้นการเงินเราจะดูที่ตรงไหนล่ะเราดูที่กระดุมพระครับ นี่ตรงนี้คือเงินหมุนแสดงว่าตรงนี้คุณต้องดีก่อนหนึ่งเรื่องนะครับแบบนี้คุณต้องดีก่อนหนึ่งเรื่องสองต่อมาครับ มีเครื่องหมายที่เป็น อุตสาหะด้วยนะเขาเรียกว่าอุตสาหะคือเครื่องหมายนี้ครับ แต่ต้องเป็นเครื่องหมายเป็น slash แบบนี้ เอาละ สหัชชะคือลูกค้าครับต้องมีลูกค้ามาซื้อเอาละกำลังติดต่อลูกค้าละนะเข้าใจนะครับถ้าอ่านไปดีๆเนี่ยถ้าเกิดอ่านไปตรงๆเนี่ยก็ถือว่าลูกค้านะครับเออเป็นยังไงบ้างนะนะครับเป็นยังไงบ้างลูกค้าก็อาจจะไหลเลขนะครับซึ่งตัวนี้ผมจะไม่สอนนะเพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่งสำหรับท่านที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าดันไปถึงลูกค้าเกรดดีเอาลูกค้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราเอาบอกเป็นมาตาถ้าเป็นลูกค้าต้องเป็นผู้ใหญ่หญิงหรือเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นผู้หญิงเขาจะแนะนำคนมาซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับถือว่าแบบนี้ต่อมาครับเมื่อมีได้เงินนะถ้าเกิดได้เงินแล้วนะครับเรื่องของ ก็ต้องไปมองเรื่องของหนี้สินด้วยนะครับได้เงินแล้วนะนะครับต้องไปมองเรื่องของหนี้สินด้วยถ้าเป็นหนี้สินตกที่เลขหนี้สินเราดูที่อรินะครับดาวอายุเห็นไหมครับดาวอายุเป็นเอ่อไม่ใช่ตำแหน่งพูดถึงนะครับพูดถึงดาวดาวพฤหัสนะครับซึ่งเป็นที่เป็นอายุอยู่นะถือว่าตำแหน่งของเอ่อเรื่องของเอ่อ ยี่สิบเอ็ดเดือนชะตาเนี่ยก็ตก เอ่ออรินะครับเอ่อถือว่าตรงนั้นปัญหาหนี้สินเนี่ยตกอายุก็คือแค่เกี่ยวก็อ่านนิดหน่อยนะครับใช้วันนิดหน่อยใช้ก็ได้ไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามแบบนี้เขาเรียกว่าเหลือน้อยแล้วนะครับเอาละถือว่าเรื่องของหนี้สินคุณก็ไม่เดือดร้อนอะไรแล้วในช่วงแบบนี้ ต่อมานะครับทีนี้ก็ต้องไปดูซิว่าสิ่งที่จะขายที่ดิน ยกตัวอย่างนะเราจะดูตรงไหนบ้างถ้าเป็นบ้านก่อนยกตัวอย่างบ้านก่อนนะครับบ้านในลายมือนี้จะเป็นลักษณะพันธุครับเป็นกาลี นะครับแบบนี้เขาเรียกถ้าจะขายบ้านบ้านต้องไปคำว่ากาลีคือคุณต้องย้ายออกจากบ้านหลังนั้นคือคุณจะขายคุณต้องย้ายออกหรือเสียบ้านหลังนั้นไปนะครับนี่คือนะต่อมาครับมันจะโยงไปถึงพันธุเป็นโภคาด้วยนะครับแบบนี้อาจจะเป็นอสังหาอาจจะเป็นที่ไม่ได้อยู่อาจจะเป็นเป็นอสังหาริมทรัพย์ของเราก็ได้นะครับนี่คือในส่วนเรื่องของ การที่ ขายที่ขายทางได้ต่อมานะครับมาดูอีกนะครับแบบนี้มาดูที่ทนังตำแหน่งทนังต้องเกิดเครื่องหมายที่เป็นมูละครับแบบนี้เขาเรียกว่าคุณจะได้เงินจำนวนมากเห็นไหมครับเห็นนะดวงนี้เขาเรียกถ้าเกิดดูดีๆนะครับเขาเป็นดวงที่เงินชนเงินนะนะครับเงินมาตกตรงนี้การติดต่อนะครับตกพยายะอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อที่เป็นส่วนตัวไม่ต้องผ่านในหน้าอะไรนะครับดูนะนี่เนี่ยเห็นไหมครับเออไม่ใช่ตัวทีนะตัวนี้พูดผิดเขียนผิดครับตัวนี้ก็จะเป็น มอม้านะครับเป็นดาวอายุเป็นดาวมูละนะครับตรงนี้นะสำหรับท่านที่เรียนเลขศาสตร์อยู่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่าทักมานะเลขศาสตร์มันจะชิ่งไปทั่วกระดานนะครับแต่นี้ผมใช้คัมภีร์สัตตเลขนะครับนี่คือสามจุดนี้เราจะดูนะครับดูนะนะครับไม่ว่าจะตัวเราอารมณ์ของเรานะครับได้เงินมากนะครับตรงนี้ตกที่ฐานเลขสิบนะครับตกที่เราจะคุยกับเรื่องของลูกค้าฉะนั้นการติดต่อ connection ที่เป็นแบบลับๆเขาเรียกว่าเป็นแบบที่เป็นส่วนตัวนะครับอาจจะไม่ผ่านในหน้าเราจะเป็นแบบนี้นะเข้าใจนะครับนี่คือในส่วนที่มีโอกาสที่จะได้สำคัญตัวต่อมาสุดท้ายก็คือถ้าเกิดมีเรื่องของ พระเคราะห์ปีเข้าไปพระเคราะห์ปีไปนับตกอายุตรงนี้พอดีอีกเอานะครับตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดนับดูนะครับตรงนี้ถ้าเกิดนับดูนะนี่คือเรื่องของจัวยุเนี่ยลงแบบนี้เลยนะครับลงแบบนี้ตอนที่เราดูเมื่อกี้ผมกะไปที่อายุสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองประมาณนี้นะซึ่งในมือขวานะครับถ้าเกิดนับพระเคราะห์ปีของเราก็จะนับตรงนี้จุดอายุนี่คืออายุสี่สิบเอ็ดนะครับนี่สี่สิบย่างสี่สิบเอ็ดประมาณนี้แหละราวๆนะครับตัวนี้มันมันโยงเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะครับสองปีเนี้ยยังไงก็ขายได้เพราะเขามาลงอยู่ที่เลขสามนะเข้าใจนะครับนี่คือสั้นที่ บางทีผมผมไม่ได้บอกว่าให้ให้ท่านผู้ชมดูเป็นทุกอย่างนะแต่ผมกำลังจะเล่าว่าผมดูแบบนี้นะนี่คือสามตรงนี้แบบนี้เขาเรียกว่ายังไงก็ขายได้มีทั้งพระเคราะห์ปีไปลงมีทั้งเหตุมีทั้งผลนะครับได้เงินใครซื้อมันต้องมีคนซื้อได้เงินแล้วก็หนี้สินรวมทั้งหมดเห็นไหมครับนี่คือในส่วนที่เราจะดูเรื่องของการที่จะขายที่ขายทางขายตึกขายอาคารฉะนั้นก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับทีนี้ถ้าเกิดท่านเห็นลายมือของท่านนะครับที่เป็นลักษณะตัว วาย แบบนี้นะครับอยู่ราวๆนี้แหละนะครับจากโซนนี้ขึ้นด้านบนเนี่ยนะครับอายุประมาณสักสามสิบห้าถึงห้าสิบห้าเนี่ยนะครับอยู่ประมาณนี้นะให้กับรู้ประมาณนี้กะได้เลยนะครับถ้าเกิดเห็นพยายามต่อไปนะถ้ามันมีเครื่องหมายโชคดีนะเข้าใจนะครับนี่คือในส่วนเรื่องของการดูลายมือ รูปแบบระบบเมทริกซ์เราใช้แบบนี้นะแล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับที่ การดูเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของพื้นดวงเข้ามาฉะนั้นการที่เราดูในเพจหรืออะไรก็ตามที่เราเห็นเห็นคือส่วนมากเราจะดูกันแค่พื้นดวงใครเขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นภาษาลายมือก็อยู่ในขั้นที่ยังเป็นประถมอยู่นะครับแต่อันนี้มันออกแนวทางปริญญาตรีไปแล้วนะครับก็คือมันจะขั้นสูงขึ้นมานิดนึงเมื่อมันขั้นสูงขึ้นมาก็เลยท่านผู้ชมก็เลยติดตามก็เลยมันค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะบางทีเข้าใจงงดูแล้วงงนะครับฉะนั้นมันเพราะมันงงเพราะว่ามันมีความลึกซึ้งแล้วก็มีรายละเอียดมากนะครับเอาละนะครับเข้าใจประมาณนี้นะต่อมาครับก็จะมาเรื่องของการเปิดเรียนบ้างนะครับการเปิดเรียนแบบเร่งรัดนะครับสองกันยาหกหกนะครับตอนนี้รับสมัครแล้วนะครับนานสิบสองวันเลยเราจะเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับเราจะเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เริ่มสองกันยานะลองนับดูนะครับผมไม่ได้ใส่ตารางผมเป็นคนทำอะไรก็ตามที่ทำสดๆนะไม่ค่อยได้มีอะไรนะขั้นตอนคลิปอะไรสคริปต์อะไรมากมายพูดแบบนี้ก็เห็นแบบนี้คุยแบบนี้นะสองกันยาหกหกนะครับนานสิบสองวันก็คือเสาร์อาทิตย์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 รวมสิบสองวันนะครับตัวนี้นะครับเข้าโสดมือเข้าโหมดสู่มืออาชีพเลยนะครับอันนี้ถือว่าไม่เป็นไม่ได้สอนนะครับไม่ต้องห่วงว่าถ้าเกิดเรียนจบสิบสองวันแล้วเนี่ยถ้าเกิดยังไม่เข้าใจอะไรมากมายหรืออาจจะเก่งแต่ยังไม่มากเนี่ยนะครับยังเรียนซ้ำได้ไหมตอบว่าเรียนได้ทั้งชาตินะครับเสียค่าครูหรือค่าเทอมแค่เพียงครั้งเดียวคือคอร์สเดียวนั่นเองครับแต่เราจะสอนสองวิชาผสมเหมือนเมื่อกี้ครับคุณต้องอ่านลายมือได้แล้วอ่านตัวเลขได้ผสมกันเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับหนึ่งเรื่อง ต่อมาครับเปิดเรียนออนไลน์รับระบบใช้ระบบซูมนะครับระบบซูมคือการประชุมระยะไกลนี่แหละคุณจะเห็นคอมพิวเตอร์ผมเลยนะครับผมจะสอนแบบนี้เลยระบบซูมนะครับรับทุกวันอันนี้รับทุกวันแล้วก็เรียนทุกวันด้วยนะครับบางทีถ้านี้อาจารย์ถ้าเกิดมุสะดวกซูมเนี่ยผมจะสอนเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์นะก็คือ อาจจะเป็นจันทร์พุธ ศุกร์อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่กำหนดนะบางทีอาจจะอังคารพฤหัสเนี่ยแล้วแต่เรานะครับแต่จะสอนแค่วันละไม่เกินสองชั่วโมงครับตรงนี้จะสอนนะครับให้เพราะผมผมส่วนมากผมจะสอนตัวต่อตัวนะครับถ้าเกิดจะสอนแบบคนละหลายชั่วโมงเดี๋ยวท่านอื่นจะไม่ได้เรียนทำไมถึงไม่ได้สอนในพร้อมๆกันเพราะเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับมันจะเป็นยากการที่จะมารวมคนอื่นเนี่ยหรือรวมคนหลายๆคนมามาเรียนพร้อมกันมันค่อนข้างยากแต่ทีนี้ถ้าเกิดเรียนซูมเนี่ยมันจะเป็นตอนไหนล่ะ เรียนซูมมันจะเป็นตอนที่คุณเก่ง คุณเก่งตอนนั้นคุณจบตอนนั้นแหละนะครับเรามีใบประกาศให้นะครับเออเป็นใบประกาศว่าเรามีความสำเร็จการอบรมเนี่ยให้อยู่แล้วนะครับใบประกาศสวยๆนะครับไม่ได้ชมนะ อ้าวทีนี้ต่อมานะครับเรื่องเรื่องของเปิดเรียนแบบเร่งรัดล่ะสิบสองวันอันนี้ถือว่าเข้าหมวดสู่อาชีพนะครับตรงนี้ถือว่าเอ่อ มันค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับสอนตั้งแต่เก้าโมงนะใช้ว่าแปดร้อยแปดชั่วโมงนะสอนตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นนะตัวนี้ไม่เป็นไม่เลิกสอนนะครับกินข้าวยังสอนนะที่นี่นะกินข้าวยังคุยกันไปเลยนะครับในห้องเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เรียนหนักนิดหนึ่งนะครับเพราะเราจะเน้นว่าให้เป็นนะซึ่งส่วนมากที่เราไปเจอเจอกันก็คืออาจจะเป็นผ่านการอบรมนะครับ ประมาณสักสิบชั่วโมงสี่สิบชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ถือว่าผมท้าว่า อาจจะแค่พอรู้เรื่องนะครับอาจจะเป็นแนวทางที่ไปหากินแต่ที่นี่ของเราให้คุณแข็งแกร่งเมื่อคุณจบไปแล้วคุณไปเจอลูกค้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับก็ยังติดต่อผมได้เหมือนเดิมครับนะเข้าใจนะนะครับนี่คือขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับถ้าสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับตรงนี้อยากเรียนแบบไหนเลือกเอานะครับเราจะสอนแบบนี้แล้วท่านผู้ชมที่ต้องการดูนะครับพูดผิดนะเลือกดูนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามถ้าเกิดต้องการนะครับฝากไว้นิดนึงนะถ้าเกิดต้องการดูลายมือล่ะนะดูลายมือนะครับเราจะดูแบบไหนบ้างนะครับฉะนั้นการดูตอนนี้นะครับมีรูปแบบสามรูปแบบให้ดูนะครับแบบนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่งมาที่สำนักงานครับรายละเอียด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีราคาแค่แบบเอื้ออาทรมากๆนะครับยังไม่ขึ้นเลยสามปีแล้วสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับต่อมารูปแบบที่สองครับแบบโทรคุยอันนี้คือต้องการถามโทรคุยกับผมโดยตรงแต่ไม่ได้มาที่สำนักงานอันนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าครับแต่ละเอียดน้อยลงคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการไม่มีเวลาอยู่ต่างประเทศต้องการรูปแบบคลิปวิดีโอนะครับแบบนี้คลิปวิดีโอก็ใช้ รูปแบบคลิปนะท่านอยู่นะครับไม่มีเวลานะครับหรือเป็นแม่ค้านะครับแบบนี้ต้องการเป็นคลิปก็ได้นะครับแต่อันนี้จะไม่ได้ถามคือถามก่อนทำคลิปย้ำนะแบบที่สามจะเป็นถามก่อนทำคลิปแต่แบบที่สองจะเป็นการ ถามมาต่อไปได้เลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรมากมายต้องการรู้แบบคุยแบบที่สองก็ได้เราจะใช้ระบบซูมก็ได้นะครับแบบที่สองนะพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะนะครับเอาละแล้วก็ประมาณนี้สำหรับการติดตามนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ